เราก็เลยต้องไปที่อ่างเก็บน้ำดีกว่า มันจะได้ดูปลอดภัยมากขึ้นสำหรับปลาแปดตัวนี้นะฮะ สวัสดีครับผมโจ้พีพีเอสนะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาในตัวจังหวัดนะครับ ผมก็พอดีจะมาทำบุญนะครับ จะมาซื้อปลานะครับ ไปปล่อยนะครับ จำนวนแปดตัวนะครับ ตามตำรานะฮะ เราไปดูปลากันนะครับ สิ่งสำคัญต้องเป็นปลานะครับ เป็นปลาดุกนะฮะ ต้องซื้อปลาดุกเท่านั้นนะครับ ซื้อปลาดุกนะฮะ ปลาอื่นไม่ได้นะ นี่ปลาอะไรบ้างนะ มากับแม่บ้านนะครับคนนี้นะฮะแม่บ้าน ปลาดุกกับปลาอะไรนะ
ปลาปลาหมอปลาราหู
ปลาดุก ปลาดุก ปลาหมอ ปลาลาหู ปลาอะไรก็ได้นะครับ
หนึ่งในสามนี้
สามตัว
โอ้
สามปลา
หนึ่งในสามชนิดนี้
หนึ่งในสามชนิดนี้นะครับ ต้องปล่อย แต่รู้สึกว่าจะมีแต่ ปลาดุกนะครับ ที่หาซื้อง่ายกับปลาหมอ เลยมาดูที่ตลาดนะครับ นี่ตลาดสดใหม่ ตลาดบุรีรัมย์ คนตอนเช้าไม่ค่อยมีคนนะครับ เพราะว่าตลาดจะคึกคักช่วงบ่ายๆไปถึงเย็น ในช่วงนี้ก็เป็นช่วง โควิดระบาดนะครับ คนก็เลยเงียบ แต่พอก็ทำโซนใหม่ก็ดูสะอาดตาขึ้นนะ แต่ก่อนจะอยู่ตรงที่จอดรถเมื่อสักครู่ เรากำลังเดินหาร้านขาย ปลา โซนนี้จะเป็นโซนผัก ฟัง สดนี่ไง นะครับ เจอแล้วปลาครับ ปลาสด ปลานิล ปลาตะเพียน ปลานี่ไงครับ ปลาดุก โอ้ยน่า ตังพอไหม
โลเท่าไหร่คะ โลหกสิบห้าค่ะ โลหกสิบห้า
เอาแปดตัวครับ
เอาแปดตัว
เอาตัวที่จะไปปล่อยได้นะครับเอาไปปล่อย
ก็จะไปปล่อย
ไม่เลยพี่เลือกให้เลย
เลือกให้เลยเลือกให้เลย
ปลาสด
ปลาหน้าเขียงเขาเรียกว่าปลาหน้า
ปลาหน้าเขียง
จับเลย
แกไม่ได้จับตรง เขาเป็นคนขายปลาเขาก็จับได้ใช่ไหม เป็นเรามันก็โดนทิ่ม
แปด
ฮะ
แปดแล้วเหรอ
แล้วแปดตัว
แดงเนาะปลาเนาะ
ซื้ออะไรไหมนะ
ร้อยสี่สิบบาท
ปลาหายใจ
หืม
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ ปลาดุกแปดตัว ครับได้แล้วครับปลาดุกแปดตัวนะครับผม จะไปปล่อยนะครับ สำคัญ ถ้าเกิดเราปล่อยปลาดุกแล้วเราจะกินปลาดุกไม่ได้นะ คือห้ามกินปลาดุกนะครับ แต่ปลาอื่นยังกินได้อยู่นะครับ
เพราะจะเป็นเวรกรรมที่วนเวียนกันอยู่ถ้าเราไม่เลิกกิน
อืม เพราะมันจะเป็นกรรมติดตัวไปตลอดนะครับ เป็นการทำบุญสะเดาะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ แก้กรรมอย่างหนึ่งในสายฆราวาสนะครับผม ของการปฏิบัติธรรมในสายฆราวาส แต่มันก็สิ่งสมควรทำแล้วเพราะว่าเรา เขาเรียกอะไรนะ
เราเบียดเบียนเขามาเยอะ
เราเบียดเบียนเขามาเยอะ ก็คือเราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนนะฮะ เราก็ไปกิน ปลากินสัตว์กินนกกินหนูกินอะไรที่มีชีวิต มันก็ต้องสมควรที่จะทำคืนเขาบ้าง ให้ชีวิตคืนเขาบ้างอะไรประมาณนี้ครับ เราก็ต้องรีบไปนะฮะเพราะว่า รู้สึกว่าเจแออัด เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ถังนะฮะเพราะว่า
วางเฉยๆไม่ต้อง วางไว้วางทั้งถุงอย่างนี้แหละ
นะ
เออเทมันก็ดิ้น ออกหมดเลยเองก็
มันจะดิ้นปลาดุกมันไม่กระโดดเด็ด
โอ้ยขนาดเมื่อกี้ยังงงกระตุก ก็วางใส่ถังเลยไม่ตายหรอกแป๊บเดียว
เอาไปไว้ข้างใน
อืม
นี่มันจะล้ม เดี๋ยวเราจะไปปล่อยที่ อ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำ ห้วยจระเข้มาก ห่างจากตัวเมืองไปประมาณ สิบกิโลนะฮะ เพราะว่าน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะสำหรับที่ผมคิด ถ้าไปปล่อยใน หนองน้ำหรือใน สระ ในคลองแถวนี้เพราะว่ามันเป็น พื้นที่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเพราะว่าเขาต้องหา คนที่เขาไปหาจับปลาจับอะไรมากินก็อาจจะไม่ปลอดภัย เราก็เลยต้องไปที่อ่างเก็บน้ำดีกว่า มันจะได้ดูปลอดภัยมากขึ้น สำหรับปลาแปดตัวนี้นะฮะ ไปเลย ไปแล้วนะครับปลาแปดตัว โอ้ยไปแล้ว โอ้แปดตัวไปแล้วนะครับ ไปแล้ว
อืมน้ำตาจะไหล
ตัดเคราะห์ตัดกรรมกันนะ โชคดีนะ ที่ใช้ชีวิต
ลงไปเลยลงไปลึกๆเลย
นะครับยังไหว้กลับมาขอบคุณนะครับ นี่ครับไม่ยอมไปนะยังไหว้กลับมาขอบคุณ เห็นไหมครับแปดตัวขึ้นมาหายใจ
อืม อืม
ทำไมไม่ไปไหนเลยล่ะ
น้ำลึก ลึกไป ไปแล้ว
บาย
อืม อืมก็อิสระ ไปไหน
นี่ขาดอากาศหายใจไง
อืม
ก็รู้สึกอิ่มใจอิ่มบุญนะครับได้ทำบุญ ก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นการทำบุญที่มากมายอะไรก็เหมือนได้ช่วยชีวิต สิ่งมีชีวิตครับ แปดชีวิต ก็ได้บุญทั้งคนที่ขายให้ได้บุญทั้งคนที่เอามาปล่อยนะฮะ ก็ถือว่าดีไป ไปแล้วครับหายลับตาไปแล้ว เขาก็ยังว่ายอยู่แถวนี้นะฮะเขายังไม่ไปไหน อาจจะยังไม่ชิน แต่รอดทุกตัวนะครับ ลงน้ำไปแล้วเลย
ไปแล้ว ลึก
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ไม่จระเข้มาก
Nope.